มิติหมายถึงพื้นที่ กว้าง ยาว ลึก คือมิติที่สาม ตามองเห็น กาลเวลา คือมิติที่สี่ ใช้เป็นเครื่องมือ และจิตวิญญาณ คือมิติที่ห้า ตัวตนที่แท้จริงภายใน เมื่อเรากล่าวถึงมิติ มันจะหมายถึงพื้นที่ และพื้นที่จะมีที่นี่ ความว่างระหว่าง และที่นั่น ตรงนี้ ระยะทาง ตรงนั้น ดังนั้น นิยามของมิติ จะต้องมีพื้นที่สำหรับให้ตัวมันดำรงอยู่ บทความต่างมิติทั้งหลายมีจุดประสงค์เพื่อการยกระดับจิตวิญญาณ มอบปัญญาตามระดับความเข้าใจและการจดจำรำลึกของผู้นำสาร ประเด็นจึงอยู่ตรงนี้ ตรงการสังเกตของเราว่า สิ่งใดคือสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งใดคือความคิดของผู้นำสารเอง วิธีดูว่าสารจากพระเจ้ามีลักษณะอย่างไร มีอยู่ภายในหนังสือสนทนากับพระเจ้า หากสารนั้นมีรากมาจากความกลัว หากสารนั้นขาดความสมเหตุสมผล หากสารนั้นเป็นความหดหู่น่าเศร้า นั่นไม่ใช่สารจากพระเจ้า กลัวการเกิด แก่ เจ็บ ตาย กลัวการมีชีวิตอยู่ กลัวมนุษย์ผู้อื่น กลัวโลกนี้ กลัวเพศภัย กลัวมาร และกลัวอื่นๆอีกมากมาย ในเมื่อทุกบัญญัติคัมภีร์ทุกคำสอนบอกว่า โลกนี้คือสมมุติ เป็นอนัตตา เป็นมายา แปลว่า รู้อยู่ว่ามันไม่มีสิ่งใดเป็นความจริง มันเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ที่เรามีรูปชีวิตของมนุษย์เป็นสมมุติชั่วคราว ก็เพื่อที่จะใช้เป็นโอกาสในการมีประสบการณ์ถึงทุกสิ่งอย่างครบถ้วน เพื่อที่จะเรียนรู้ถึงความสมบูรณ์แบบของกระบวนการผ่านทางความเป็นไปได้ในโลกนี้ อะไรก็ตามที่เราบอกว่าเป็นกิเลส แท้จริงคือพรบันดาลใจ สิ่งใดที่เราบัญญัติว่าเป็นเหตุแห่งทุกข์ แท้จริงเป็นกระบวนการวิวัฒน์ เรามิอาจรักได้อย่างสมบูรณ์ หากเราไม่ได้รักทุกสิ่งที่ชีวิตสามารถที่จะมอบให้ พระองค์กล่าวว่า ที่เรามาเกิด ก็เพราะเรารักมันทั้งหมดนั้น ใช่ครับ เพราะเราเป็นความรักมิใช่หรือ ผู้ละแล้วไม่ได้หมายถึงละทิ้งจากสิ่งใด ตรงกันข้าม เขาเพียงวางมันไว้ข้างๆ ไม่ได้แบกไว้ และใช้มันให้เกื้อกูลกับแรงปรารถนา ที่เขาละ คือละจากการตกเป็นทาสของสิ่งนั้นอย่างขาดเสียไม่ได้ เพราะเขารู้ว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นทุกข์โหยหาหรือหวงแหนสิ่งที่ไม่ใช่ความจริง เขาไม่ได้ละทิ้งความฝัน เพียงแต่เขาฝันถึงมันอย่างเป็นสุขเสมอ และปฏิบัติต่อผู้คนด้วยความเข้าใจถึงแรงปรารถนาภายในนั้นด้วย ในเมื่อเราเชื่อกันว่า โลกนี้คือมายาภาพ และภาพจริงคืออะไร บางศาสนาบอกว่าคือความว่าง บางศาสนาบอกว่าคือความรัก คือพระเจ้า ก็ในเมื่อผู้กระทำและผู้ถูกกระทำเป็นความว่าง หรือเป็นความรัก เป็นพระเจ้า แล้วใครไปตกนรก ใครเป็นมาร ใครเป็นเจ้ากรรม ใครเป็นบาป มีใครในภาพลวงทั้งหมดนั้น ต้นไม้ไม่เคยรู้ที่มาของเมล็ดฝน มันเพียงขอบคุณที่ยังชีวิต กรรมเก่าในอดีตเพื่อความงอกงามแห่งจิตวิญญาณใหม่ เพราะโลกนี้เป็นภาพสมมุติมายา ในเมื่อเป็นภาพ แปลว่ามันถูกสร้างขึ้น และทุกการสร้างจะเริ่มต้นมาจากความคิด กระบวนการสร้างมีสามขั้นตอน คิด สื่อสาร ลงมือ ดังนั้น เมื่อถูกสร้างจากการคิด มันก็สามารถเปลี่ยนภาพสมมุตินั้นได้ด้วยความคิดเช่นกัน ทั้งในขณะที่เราดำรงจิตสำนึกความเป็นมนุษย์ โดยเปลี่ยนที่ความคิดที่เรามีต่อมันก็หายทุกข์แล้ว และในขณะที่เราดำรงภาวะเป็นดวงวิญญาณ โดยการเปลี่ยนภาพสมมุติของโลกให้เป็นแบบที่ต้องการก่อนที่จะเลือกมาเกิดใหม่ แล้วนอกจากที่นี่ ก็ยังมีอาณาจักรอื่นๆของพระเจ้าอยู่มากมาย พวกเราคิดว่าใครสร้าง ในหนังสือสนทนากับพระเจ้าเล่มสามมีคำตอบ เราจะอยากไปอยู่สวรรค์ นิพพาน และมิติอื่นใด ก็ต่อเมื่อเราเชื่อว่าทุกสิ่งบนโลกนี้เป็นความจริง แล้วคำว่าอัตตา คำว่าโลกนี้คือมายาละครของท่าน มันหายไปไหน มันใช่ความสมเหตุสมผลไหม กับสิ่งที่ศาสนาสอน เมื่อนิพพานเป็นอารมณ์ที่ว่างจากทุกข์ เราก็ทำได้เลยที่นี่ เดี๋ยวนี้ เมื่อสวรรค์เป็นอารมณ์ที่สุขสดชื่น เราก็ทำให้เกิดขึ้นได้ทุกวัน ขณะที่เราอยู่บนโลกนี้ ทั้งหมดมันจึงเป็นเรื่องของจิตใจภายใน ไม่ใช่ที่ไหน ไม่เกี่ยวอะไรกับมิติหรือโลกที่เราอยู่ มันเป็นความเบิกบานไหม ที่กล่าวว่า โลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์และความน่ากลัว ทั้งหมดเป็นเพียงเพราะยังขาดความเข้าใจ ปรัชญาศาสนาจึงเกิดขึ้นโดยที่คำนึงถึงผลลัพธ์ภายนอก ด้วยการเชิญชวนให้ย้ายไปจากที่นี่ จากโลกมายานี้ที่เราคิดสร้างมันเอาไว้ เราสร้างมันเพื่อให้เราได้มีโอกาสที่จะเป็นได้ทุกสิ่งในความเป็นอนันต์ของดวงวิญญาณ แต่เพราะเรามองว่าชีวิตเป็นเรื่องของร่างกาย ศาสนาจึงยังเป็นที่นิยม จนกว่าที่เราจะมองว่าชีวิตคือจิตวิญญาณ ซึ่งมันเป็นเรื่องของการรู้ การระลึกรู้อยู่ทุกขณะว่า แท้จริงเราเป็นดวงวิญญาณ ซึ่งความงดงาม เปล่งประกาย และไม่อาจถูกทำลายได้ สำหรับใครที่เคยนั่งสมาธิจนเห็นดวงวิญญาณของตนเอง หรือเห็นโครงข่ายพลังแห่งจักรวาล เขาจะไม่กลัวการมีชีวิตสมมุตินี้เลย ทั้งยังไม่เป็นทุกข์กับสิ่งใด ที่มันไม่ใช่ความจริง เพราะเขารู้แล้วว่ามันเป็นภาพที่เขาสร้างขึ้นเอง ผมไม่สงสัยว่าจักรวาลเป็นภาพจำลองของพลัง เพราะเคยเห็นมัน ดวงวิญญาณมีพลังไร้ขีดจำกัด มันเป็นผู้สร้างทุกสิ่งด้วยการคิด มันจำลองตนเองอยู่ในภาพความคิดที่ตนเองสร้าง รับรู้สิ่งที่มันสร้าง เปลี่ยนรูปแบบไปไม่สิ้นสุด ในขณะที่ครึ่งหนึ่งอยู่ในภาพจำลอง อีกครึ่งก็ยังอยู่สภาวะแท้จริงของตนเอง ปราศจากการหยุดนิ่ง เพราะมันคือพลังของตนเอง และเพราะปราศจากการหยุดนิ่ง มันจึงเป็นดวงวิญญาณนิรันดร์ หรือพระเจ้าที่เราเรียกกัน การยกระดับจิตวิญญาณมิใช่เพื่อสถานที่ที่เราจะย้ายไป แต่เพื่อภายในที่เราจะเป็น ส่วนใหญ่เราเชื่อทุกอย่างที่อ่านเจอ เชื่อว่านี่คือสารแท้จริงที่สวรรค์ประทานให้ เราจึงลืมสังเกตไปว่า บางทีที่เราพบบทความต่างๆในลักษณะเหมือนๆกัน เป็นเพราะเราเองที่อยากจะพบถ้อยคำแบบนี้อยู่ เพราะเด็กยังรักของเล่น และพระเจ้าก็ทรงใจดีเสมอ มันเป็นเรื่องของแรงดึงดูดจากพลังสร้างสรรค์ภายในใจเราเอง จงอยู่ในพื้นที่ของพระเจ้า แล้วทุกเหตุการณ์ในชีวิตจะเป็นดังพร อะไรคือพื้นที่ของพระเจ้า ความรักและวางใจ พระเจ้าสถิตที่ไหน ทุกแห่งหน ตัวตนที่แท้จริงของเราคือสิ่งใด คือพระองค์ เราพบพระองค์ได้ทุกที่ที่เราก้าวเดิน หยุดนิ่ง หรือหลับฝัน ในความคิดคำหนึ่ง ในถ้อยคำ และในความรู้สึก ทุกกิจกรรมที่เราร่วม ทุกการกระทำที่เราแสดง ให้ไปและรับไว้ ล้วนเป็นเกมและกระบวนการวิวัฒน์แห่งจิตวิญญาณทั้งสิ้น ทุกสิ่งมันเกิดขึ้นเพื่อที่นี่ และเพื่อขณะนี้ การอยู่ในพื้นที่ของพระเจ้า หมายถึงทั้งภายในและภายนอก เมื่อเราคือสิ่งมีชีวิตที่ประกอบด้วยสามคุณลักษณะรวมกัน กาย ใจ และดวงวิญญาณ เราจึงดำรงอยู่ทั้งบนโลกมนุษย์นี้ และในโลกของพระเจ้าของจิตวิญญาณภายในของตัวเราอยู่ทุกเวลา เรากำลังอยู่ในทุกมิติอยู่แล้ว แค่ว่าเราจะอยู่อย่างไรให้มีความสุขอย่างมีสติระลึกรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้าและทุกผู้คน พระเจ้าในเล่มสนทนากับพระเจ้าจึงกล่าวว่า เรากำลังอยู่ในการเดินทางที่ไม่ได้พาเราไปสู่ที่ใด เพราะเราจะออกไปยังที่ที่เราอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วไม่ได้ การยกระดับจิตวิญญาณเป็นเรื่องของการกลับมามีความสัมพันธ์กับภายในตนเอง ด้วยการรู้ว่าเราอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว ที่เหลือก็คือแสดงออกถึงสิ่งที่เรารู้แล้วออกมา แล้วทำอย่างไรเราถึงจะรู้ เราจะไม่รู้ตราบที่เรายังไม่รู้ กระบวนการคือ รู้ สร้าง ประสบ เมื่อจุดสิ้นสุดคือจุดเริ่มต้น งั้นก็จงเลือกเป็นพระเจ้า เป็นความรักไปเลย เราจะได้รู้เพิ่มขึ้น และแสดงออกถึงสิ่งที่เรารู้อีกครั้ง ไม่จำเป็นต้องเคร่งครัดกับชีวิต เพราะธรรมชาติของจิตวิญญาณคือเสรีภาพ จงมีชีวิตที่เป็นธรรมชาติที่สุดของความรัก บางคนย้ายบ้านเพื่อหนีปัญหา เพื่อที่จะพบว่าปัญหานั้นเกิดจากใจของเขาเอง มิติไม่ต้องย้าย ที่ไหนๆก็เป็นความรัก จงเผยแสดงให้พวกเขาเห็นผ่านทางความประเสริฐงดงามของจิตใจเรา ขอบพระคุณพระเปรมาและมายาทั้งหมดนั้น